สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับนะตื่นเช้ามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยในชุดรอบเช้านี้นะครับพระเพิ่งมาถึงเราเทเลยดีกว่าพี่นะครับเราได้อะไรมาบ้างในชุดรอบเช้านี้นะครับสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะนะครับบอกกันเลยทีเดียวนะพี่นะชุดนี้สวยนะครับไม่ใช่พระยิ่งหย่อนเลยพี่นะครับพี่ลองดูหน้าพระดินะครับนะเปิดกันแบบจะๆเปิดกันแบบแจ้งๆไปเลยพี่นะครับมีอะไรพี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มรายการแรกให้แล้วกันนะครับนะหลายๆท่านนะพี่นะตื่นเช้ามาจิบกาแฟเบาๆนะครับรับชมช็อตเด็ดพระเครื่องแบบมันๆครับพี่นะครับสำหรับรายการแรกนะครับรายการแรกจัดเป็นนี่เลยพี่นะครับองค์นี้เป็นเฉลิมพระเกียรตินะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อด้านในเนี่ยนะครับเอาแบบว่าเราส่องไปที่เนื้อเลยดีกว่านะครับชัดๆช้าๆนะครับตาอาจจะพร่ามัวบ้างในช่วงรอบเช้านะครับมันก็ต้องช้าๆชัดๆหน่อยนะครับรายละเอียดมวลสารพิมพ์ทรงและความคมชัดลึกนะครับก็ต้องมีนะครับด้านในเนื้อพระนะพี่นะขาดไม่ได้เลยพี่นะครับเฉลิมพระเกียรติแนววัดเฉลิมพระเกียรติเอา เท่าเดียว300แล้วกันนะครับรายการแรกนะครับรายการแรกจัดไปที่300 บาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับไม่ใช่ไม่สวยครับพี่คราบรอยบรอเดิมๆนะครับหลวงพ่อโตบางพลีนะครับพี่เอาละพี่เอ้ยนะหลวงพ่อโตบางพลี เอาของเขาสวยจริงพี่ดูเนื้อเดี๋ยนะครับนี่พยายามช้าๆและชัดๆให้พี่ๆได้รับชมนะหลวงพ่อโตบางพลีนะครับ เนื้อโลหะสวยจัดนะครับเนื้อนี่ออกกลับน้ำตาลเลย เอาไป300นะครับพี่จ๋าไป300นะครับต่อเนื่องด้วยองค์นี้เลยพี่นะครับแกะกรอบขายไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้าของนะเหรียญหลวงพ่อทาพี่ดูเนื้อดูร่องรอยการหล่อนะครับเนื้อยังสวยเลยนะครับไม่น่าแกะกรอบขายก็เลยนะครับอันนี้สวยจริงนะสวยและได้ดั้งเดิม เห็นไหมพี่นะครับสวยและได้ดั้งเดิมครับพี่นะครับหลวงพ่อทาครับพี่นะครับเป็นเหรียญหล่อในพี่นะเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก จัดไปพี่300นะครับผมบอกแล้วรอบเช้าเราเขย่าใจแน่นอนในชุดเช้านี้นะครับนี่ครับพี่นะหลวงพ่อกบเผื่อท่านใดเก็บศึกษาและเก็บสะสมนะครับในราคาย่อมเยาวนะพี่นะหลวงพ่อกบหลังทองหนึ่ง นะครับพี่จ๋าบล็อกนี้เป็นหลังทองหนึ่งนะครับบล็อกนี้อาจจะมีเม็ดผดนะครับมีเม็ดผดตัวตัดเดิม หูเขาได้นะห่วงก็เดิมนะห่วงคู่ตัวเลยตัวตัดก็เดิมพี่นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อกบนะเอา300นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อกบเอาไป300 บาทนะครับหลวงพ่อกบแล้วผมไปได้จระเข้มาเนี่ยนะครับมันจะเป็นที่ไหนอะนะครับพี่จ๋าเนี่ยจระเข้แต่ก็มีชื่อวัดบ่งบอกเลยนะ วัด อะไรวะเนี่ยวัดเขาอะไรเนี่ย นะวัดเขาอะไรวะเนี่ย <laughs> อ่านไม่ออกนะครับอ่านไม่ออกเนี่ยวัดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีชื่อวัดบอกพี่วัดเขากะ กะโหนกใช่ไหม เนี่ย ดูดิมียันมีเป็นรูปจระเข้เลยนะครับอันนี้เก่ามากพี่ให้พี่ๆได้ไปหาที่แล้วกันนะครับบอกเอา300ได้มารอบเช้าเนี่ยนะครับก็ได้แปลกๆมาเหมือนกันนะนะครับพี่ผมก็ได้แปลกๆเหมือนกันนะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้สวย อันนี้ก็ได้สวยกับพี่หลวงพ่อทบหัวไม่ขีดดูดิดูเนื้อโลหะได้เลยนะเนื้อทองเหลืองเขาจัดจ้านจริงๆนะพี่ฉายเนื้อทองเหลืองเขาจัดจ้านจริงๆนะ นี่ 300นะครับผมไม่ขีดพ่อทบนะครับพี่จ๋าหัวไม่ขีดพ่อทบนะ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จริงๆก็เป็นพระเนื้อชินเขาเรียกว่าพระอะไรนะ พระศาสดาปะใช่ไหมนะครับเป็นพิมพ์ของพระศาสดานะพี่นะ พิมพ์พระสวยมากกับพระแบบนี้พี่พระเก็บเห็นไหมพระเดิมๆยังเปื้อนคราบกาวเลยพี่ไม่เดิมยังไงใช่ไหมนะครับยังเปื้อนคราบกาวเลยพี่นะครับด้านหลังนี่เป็นละอองแดงๆขึ้นไปนะ เอางี้แล้วกัน300นะพระศาสดาเนื้อชินเอาไป300 บาทนะครับพระศาสดาเนื้อชินนะครับสำหรับพระศาสดานี่พี่นั้นนะครับเราก็องค์ต่อไปสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นั้นนะครับอยากให้พี่ๆได้รับชมคือองค์นี้เลยนะครับด้วยความงดงามพี่อันนี้จริงๆเป็นดูเป็น97เลยนะดูเนื้อดิออกดำเลยพี่ออกดินกากยายักษ์ นะครับพี่จ๋าออกดำออกดินกากยายักษ์เลยพี่สวย ได้ธรรมชาติรู้เสียบเดิมนะครับเอา300 บาทนะครับนี่เนื้อว่าน97ครับพี่เนื้อกากยายักษ์300 บาทนะครับผมว่าราคานี้จับต้องได้แน่นอนนะครับพี่จ๋าราคานี้จับต้องได้แน่นอนนะครับไปได้นี่มาองค์นึง อันนี้มันคือแบบพี่ดูนะ อันนี้จริงๆเป็นของหลวงพ่อเดิมเลยพี่เนื้อเหลืองสวยมากนะครับพี่ดูดิความตึงของโลหะร่องรอยการปั๊มแรงอัดและรอยกระแทก นะครับร่องรอยการปั๊มแรงอัดและรอยกระแทกเนี่ย คมกิ๊บนี่ไงดูดิด้านหลังเห็นไหมเส้นคอไหมคมจริงๆคมพระพวกนี้คมไม่เบลอร์พี่ด้านหลังมีเนื้อเกินเส้นยืดๆ นะครับพระเดิมๆเลยพี่ดูรอยจานเนี่ยเอา300พอเดิมอ่ะนะครับผมเพิ่งได้มาพี่นะผมก็เลยจัดเลยนะครับแล้วก็ไปได้นี่มาเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้มีรอยจานเลยพี่นะเป็นรูปช้างอ่ะนะครับติดมาด้วยพี่ในชุดรอบเช้านะ มันเป็นรอยจานอ่ะนะครับแล้วมันเป็นรอยจานแบบเนี้ยพี่นะจานเก่าๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือที่ไหนวะพี่นะครับเอางี้แล้วกันเอา300ผมไม่ได้เอาราคารุนแรงนะคือแบ่งกันเลยพี่ได้มาชุดรอบเช้ามันคืออะไรเป็นรูปช้างนะนี่ไม่มีความรู้นะไม่มีความรู้หรอกพี่นะผมเพิ่งเคยเจอนะเอา300เอาแบ่งไปนะครับแบ่งไปไหนที่ได้มาแบบเบาๆเราจัดให้เลยพี่ในชุดรอบเช้านะครับหลวงปู่ทวดเนื้อเหลือง ในพี่จ๋าเนื้อเหลืองหล่อวัดนะดูเนื้อดินะครับร่องรอยการหล่อธรรมชาติผิวพรรณตะไบนะครับด้านข้างนะครับคราบเบ้าร่องรอยการหล่อนะครับร่องรอยการไหลของโลหะนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อเหลือง นะครับเนื้อเหลืองหล่อวัดอันนี้หล่อวัด05ครับพี่ เนื้อเหลืองธรรมชาติเห็นไหมเหลืองเขาจะไม่เหลืองสดใสเหลืองเขาจะแห้งออกด้านพี่ เอาไป300นะครับ300นะครับพี่จ๋าเบาหวิวนะครับเบาหวิวนะครับเราก็ไปได้องค์นี้มานะครับองค์นี้เป็นอกคุดอันนี้บางขุนพรหมครับพี่คาบกูยังแน่นอยู่เลยพี่เห็นไหม อันนี้เป็นอกคุดนะพี่นะเป็นพิมพ์เป็นของบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดครับพี่ เก่าถ้าส่องไปเนื้อด้านในแบบว่าไม่แห้งนะผมไม่เอาเลยนะมันต้องแห้งพี่เห็นไหมมันต้องแห้งออกคาบๆจับแน่นๆเห็นไหมออกคาบๆจับแน่นๆถึงพระมันจะไม่ได้สวยเลิศเลอ perfect แต่พระไม่ได้ธรรมชาตินะผมชื่นชอบตรงนี้แหละผมชื่นชอบความเก่าและความเป็นธรรมชาติของเขาพี่แนวพระองค์นี้ผ่านร่องรอยการลงรักนะพี่อย่าลืมนะเป็นคราบรักนะครับเนี่ยส่วนตรงนี้นะเนี่ยมันเป็นคราบรักนะพี่นะบางๆนะครับ300อกคุดนะครับได้ศึกษาและได้สะสม300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะเป็นพระปิดตา สำหรับองค์นี้จริงๆอ่ะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วครับพี่ครึ่งซีกนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ชะรูดนะครับหลังจาน นะครับพี่จ๋าพระปิดตาพิมพ์ชะรูดหลังจานครับพี่หลังจานมือเลยนี่ นะครับพี่จ๋าจะไม่เด็ดยังไงอ่ะหลังจานมือ จัดมานะราคาเบาๆ300นะครับปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะครับนะพิมพ์ชะรูดหลังจานมือนะครับหลังจานมือแล้วก็หลวงพ่อพรหมครับพี่นะครับโอ้นี่ก็สวยจริงนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเตารีดหลวงพ่อพรหมโอ้โหดูเหลืองนะพี่นะเหลืองนะพี่นะน้ำเนื้อโลหะความแห้ง นะครับเหลืองเนื้อโลหะและความแห้ง ดูดิ เดิมจริง เห็นไหมเดิมจริงผิวพรรณธรรมชาติจริง300นี่หลวงพ่อพรหมมันต้องเนื้อแบบนี้พี่นะครับเนื้อให้จี๊ดถึงใจนะครับพี่จ๋าเนื้อนี่ให้จี๊ดถึงใจนะครับ อันนี้เป็นใบพุทราหลวงพ่อเงินนะพี่โอ้โหดูเนื้อเดี๋ยวอมเขียวถ้าหลวงพ่อเงินถ้าเนื้อโซนนี้นะพี่นะเป็นเนื้อโซนเขาเรียกว่าเหลืองอมเขียว เห็นไหมเนื้อโซนเหลืองอมเขียว โอ้ยดูความเป็นธรรมชาติผิวพรรณ เอาไป300นะครับนี่หลวงพ่อเงินนะพี่นะเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินแล้วก็มีศิวลีนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อกวยพี่นะครับรอยจานมือนะครับพี่จ๋าศิวลีหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับจานมือนะ ล้อมรอบนะครับนะเป็นพระศิวลีนะครับร่องรอยการจานมือนี่ล้อมรอบเลยพี่ด้านหลังก็จะเป็นเห็นไหมจานมืออีกเหมือนกันนะครับจานเป็นรูปพระศิวลี นะครับด้านหลังก็เป็นร่องรอยการขีดเขียนการจานมือนะครับเป็นร่องรอยพระศิวลี300 บาทนะครับหลวงพ่อกวยครับพี่ เผื่อท่านใดแบบกำลังศึกษาและสะสมนะครับโอ้นี่อยู่ในกรอบเก่าเลยพี่นะครับองค์นี้นะพี่นาแช่น้ำมนต์นะครับหลวงปู่โตะ ข้างกนกนะครับพี่จ๋าข้างกนกแช่น้ำมนต์ หลวงปู่โตะนะ คนนี้เดิมจริง เอาไป300ปู่โตะแช่น้ำมนต์ข้างกนก300 บาทนะครับปู่โตะแล้วก็เป็นพลายคู่นะครับองค์นี้เป็นขุนแผนนะพี่นาบ้านกลางพลายคู่นะครับอันนี้พระสมบูรณ์นะครับเลี่ยมเขาเรียกเลี่ยมสามห่วงเจ้าของเลี่ยมสามห่วงพร้อมแขวนพร้อมใช้เลยพี่นี่ครับพี่จ๋าเลี่ยมสามห่วงมาแบบพร้อมแขวนพร้อมใช้เลยพี่นะพายคู่นะขุนแผนบ้านกลางนะครับโอ้โหเนื้อและรายละเอียดพระชัดเจนนะครับและมีความเป็นธรรมชาติ300นะครับอีก300 บาทนะครับ300ผมไม่ได้ตะกรุดไอ้ก้นแมงสาบอะนะครับใช่ไหมใช่ปู่เอี่ยมไหมเก่าจริงพี่เนื้อโลหะดูดิ โอ้โหเก่าปึกแล้วดูเนื้อนี่ความแห้งเนี่ย เห็นไหม ดูดิ ดูเนื้อดูความแห้งเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อดูความแห้งดูความเก่าเนี่ย เอา โอ้ตะกรุดดอกนี้เก่าจริงพี่นะเป็นก้นแมงสาบอะเป็นปู่เอี่ยมนะผมดูแล้วน่าจะเป็นปู่เอี่ยมนะ ดูรอยแขวนรอยใช้เนี่ยดูด้านในโคตรเก่าเลยพี่ ผมเพิ่งได้มาพี่นะในช่วงรอบเช้านะเป็นตะกรุดน่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมแน่นอนเพราะว่าก้นแมงสาบไม่มีที่อื่นที่ใดอ่ะนะครับสไตล์เอกลักษณ์ในการพันแบบเนี้ยนะครับเนี่ยก้นแมงสาบเนี่ยแบบว่าเป็นก้นแบบยื่นๆออกมาแบบเนี้ย ไม่มีที่อื่นที่ได้พิมพ์เพื่อเข้าไปดูได้เลยพี่นับใน Google อ่ะ อุแต่ดูเลยสังเกตจากธรรมชาติจากลักจากการรัดตัวนะจากการปริแยะนะมันแห้งมากครับพี่นะเพิ่งได้มันนะมีทองบางๆด้วยนะว่ามีทองบางๆนะเอาเบาๆนะเอาไป300เอานะครับผมไม่รู้จะขายยังไงพี่ <laughs> นะครับได้มาไม่รู้จะขายยังไงจัดไปนะครับเบาๆไป300นะครับ300แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเหรียญของ เขาเรียกอะไรนะสมเด็จรุนนะเนี่ยนะพี่นะเป็นเหรียญเกจิแบบยุคเก่าๆนะครับผมพยายามสอบถามว่าเขาเรียกว่าสมเด็จรุนเหรอสมเด็จรุนเลยนะครับสักอย่างแหละนะเหมือนจะมีรอยจานแผ่วๆด้วยนะ เห็นไหมเห็นรอยจานไหมเหมือนจะมีรอยจานแผ่วๆด้วยนะอะไรสมเด็จรุนสมเด็จรุนอะไรสักอย่างอะไรพี่นะครับเอา300เอารู้ราคาอย่างเดียวในชุดรอบเช้านะครับได้มาผมใส่อย่างเดียวนะครับรู้ราคาอย่างเดียวพี่นะครับชื่อพระไม่ค่อยรู้นะครับชื่อพระไม่ค่อยรู้อันนี้เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้พิเศษอย่างรู้ก็คือแหละเหมือนจะมีกิ่งนะ เนี่ย นะครับเหมือนจะมีกิ่งนะ สำหรับหลวงปู่ทวดเดี๋ยวพี่เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับเป็นลอยองค์ปู่ทวดเลย เนี่ยวัดช้างให้นะครับด้านในมีกิ่งผมไม่มั่นใจออกวัดไหนนะครับเนี่ยเก่าแบบเก่าลึกเลยนะครับเก่าลึกปึ๊กปักเลยเอาไป300เอา นะครับหลวงปู่ทวดรูปหล่อลอยองค์นะครับด้านในเหมือนจะมีร่องรอยการบรรจุกิ่งไว้นะครับเขย่าแล้วมีเสียงนะครับเขย่าแล้วมีเสียงนะครับแล้วก็สมเด็จ สำหรับสมเด็จองค์นี้พี่นะเป็นสมเด็จผมชอบชื่นชอบเนื้อนะพี่นะผมก็ไม่รู้หรอกว่าพี่เอ้ยนะสไตล์เนื้อแบบไหนที่เขานิยมหรือที่เขาชื่นชอบกันแต่สไตล์เนื้อแบบนี้พี่นะเจอผมก็จัดหมดนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ปรกโพนะครับแต่ส่วนตัวผมน่าจะเป็นวัดระฆังเพราะเนื้อมันจัดจ้านมากเลยพี่มวลสารเขาจะเป็นก้อนนะครับมีความหนึกนุ่ม ดูเนื้อเดี๋ยวมา เนื้อเขามีความจัดจ้านนะครับมวลสารและความหนึกนุ่มนะครับดูเนื้อได้เลยโอ้โหจัดจริงนะจัดจริงไม่อิงนิยาย เอาไป300นะครับสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ300 บาทนะครับคอน้ำเต้านะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อน้อยเนื้อออกสาออกคาบเบ้ารอยรอนะครับหลุมกรวดธรรมชาติต่างๆเนี่ย คาบเบ้ารอยหล่อหลุมกรวดและธรรมชาติต่างๆ เอาแบบไปในราคาที่แบบเบาๆแบบแบ่งปันนะเอาไป300นะพี่นะคอน้ำเต้านะครับคอน้ำเต้าไป300 บาทนะครับคอน้ำเต้าแล้วก็นะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่แนวขุนแผนเคลือบ เอาองค์นี้นะพี่ดานับเคลือบแล้วทองเดิม เห็นไหมขุนแผนเคลือบนะพี่ดาเคลือบแล้วทองเดิม โอ้โหสวยมาก นะครับสวยมากถึงมากที่สุด นะครับขุนแผนเคลือบ ขุนแผนเคลือบเอา300 บาทนะขุนแผนเคลือบ นะครับเราก็องค์นี้เป็น จริงๆองค์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นปูสุกแบบส้มเสี้ยวหัวหาดนะประหลอดแบบแห้งๆเลยพี่ดูประหลอดเลย แห้งเดิมและธรรมชาติ300 บาทนะครับประหลอดแห้งๆเลยนะแห้งเดิมธรรมชาติ300 300แล้วก็ปู่ทิมนะครับเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ทิม นี่ครับปู่ทิมนะ นี่ครับดาวหลังยันใบพัดเดิมๆนะครับพี่จ๋าหลังยันใบพัดเดิมๆเลยนะครับหลวงปู่ทิม อ้าวไม่จัดยังไงล่ะพี่นะครับหลวงปู่ทิมนะองค์นี้เอา300นะครับเป็นสมเด็จกับพี่เนื้อคล้ายๆวัดระฆังเลยนะพวกระฆัง100 ปีเนื้อแบบโซนเนื้อนี้เลย เอาไป300พี่ปู่ทิมนะครับปู่ทิมเอาไป300นะครับต่อเนื่องด้วยนี่เลยพี่นะขุนแผนหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะครับได้มาคู่กันพี่เห็นไหมเนื้อจะเป็นก้อนก้อนๆนะครับนี่คือขุนแผนหลวงปู่ทิมนะ เห็นไหมเนื้อจะเป็นก้อนเลยนะครับมวลสารเป็นมวลสารเม็ดเป็นเม็ดนะครับนะเห็นเลยพี่ ด้านหลังก็พี่นะวัดพระหัตถ์ไร่นะครับนี่ด้านบนเขียนหลวงปู่ทิมชัดเจนครับพี่นะครับฝังด้วยอะไรนะเหมือนจะเป็นตะกรุดหรือเป็นตะปูนะครับในดูเนื้อดิเก่ามากเอา300บาทนะครับขุนแผน300นะครับแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินที่พี่พิมพ์ขี้ตาสามชายคาบขี้เบ้าเดิมๆเลยเม็ดนี้นะดูดิขี้ตาเป็นเม็ดเลยนะครับคาบเบ้าเดิมๆนะครับคาบเบ้าริ้วจีวรร่องรอยการหล่อต่างๆนะครับคาบเบ้าริ้วจีวรและร่องรอยการหล่อต่างๆเนื้อสวยพี่นะครับนะเดือดเป็นเม็ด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 เลยพี่ นะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับขี้ตาองค์นี้นะครับขอ400 บาทนะครับอันนี้คาบเดิมพี่นะครับขี้เบ้าเดิมๆเลยราคา400ไม่มีแน่นอนพี่นะครับอันนี้เป็นราคาแบ่งปันนะครับเดี๋ยวผมใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้เลยดีกว่าขอ400 บาทนะครับพิมพ์ขี้ตานี่สวยจริงนะครับกรอบเดิมนะครับพี่จ๋าสวยจริงและกรอบเดิมนะครับขอ400 บาทนะครับ400 บาทเราก็องค์นี้เลยพี่นะองค์นี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับพี่จ๋าดูเนื้อเดี๋ยวดูโซนเนื้อนะครับเนี่ยพี่พระได้มาเดิมๆเลยพี่ดูลิ้นเห็นไหมโอ้โหคมกริบพระร่องรอยการกดพิมพ์ก็คมอยู่แล้ว นะครับพระโซนนี้สไตล์นี้เวลาเขากดพิมพ์เขาคมพี่คมชัดลึกเนื้อเดิมอยู่แล้วพี่นะร่องรอยการกดเห็นไหมเนื้อมันจะเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อจะไม่ออกกระด้างครับพี่พิมพ์จะคม อันนี้หลวงพ่อปานพี่ราคาเช้าๆนี่พี่นะเพิ่งได้มานี่แบบโอ้โหบอกคำเดียวเลยพี่ไม่มีอีกแล้วราคาเนี้ย500 บาทนะครับหลวงพ่อปานพี่นะขอ500 บาทนะครับหลวงพ่อปาน500ครับพี่นะครับพระหูยานนะครับจะเป็นกูนั้นกูนี้หรือกูไหนแค่หากูอย่างเดียวนะครับพี่ดูหน้าตาท่านเนี่ยนะครับพี่ดูไขดูธรรมชาติดูหน้าตา เห็นไหมไขธรรมชาติและหน้าตา ราคาแบบแบ่งปันเลยพี่นะครับมันไม่มีอีกแล้วพี่เพราะหน้าเนี้ยจริงๆไม่ค่อยได้พบเจอทั่วไปผมแค่ไม่รู้ว่าขึ้นกูไหน นะครับพี่จ๋าผมแค่ไม่รู้ว่าขึ้นกูไหนนะครับแต่พระแบบนี้พี่นะสไตล์พระเขาเดิม เนี่ยพระเดิมๆแบบนี้หาไม่ค่อยเจอหรอกพี่แนวส่วนมากเราเจอพวกวัดพระศรีเนี่ยวัดพระศรีส่วนหน้านั้นจะเป็นหน้านิยมมากกว่าแต่เนี้ยคือ ขึ้นแน่นอนแต่ไม่มั่นใจว่าที่ไหนนะครับหากูเพิ่มเติมได้เลยพี่เอา300พระมันน่าค้นหานะครับเพราะไม่ใช่พระแบบไอ้สเปซสปาทั่วๆไปพี่นะครับนะคนละแบบกันนะคนละแบบกันสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งองค์ องค์เนี้ยจริงๆเป็นโซนเนื้อตุบตับนะครับพี่เห็นไหมเนื้อเนี่ยมีร่องรอยการแขวนการใช้ละอองเหือนะครับละอองเหือละอองไข่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเกตทะลุซุ้มนะครับวัดระฆังครับพี่องค์นี้นะชัดเจนนะร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้ธรรมชาติต่างๆนะครับพี่ดูเนื้อได้เลยเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าเก่าคากรอบนะครับอันนี้ผมแกะให้ดูนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรอยปูไต่หนอนด้นทุกๆอย่างนะครับอันนี้เราต้องชำแหละออกให้ดูนะเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อจะได้เห็นชัดๆครับพี่เนี่ยดูเดี๋ยวละอองเหือเนี่ยนี่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยเนี่ยมันเป็นคราบพี่นะครับมันเป็นคราบธรรมชาติผมเอา300 บาทนะครับนี่รัวให้เลยนะชุดรอบเช้าเนี่ยนะครับผมรัวให้เลยนะแล้วก็องค์นี้จริงๆก็เป็นจอบหลวงพ่อไปพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับดูสไตล์เนื้อเนี่ยพี่นะครับกรอบอะไรผมไม่สนนะพี่นะผมสนที่เนื้อพระอย่างเดียวนะครับพี่จ๋าเราตัดสินที่เนื้อพระนะครับจอบหลวงพ่อไปครับพี่นะครับเนื้อสวยเนื้ออย่างหลวงพ่อเงินบางคานนะครับไม่สวยได้ยังไงเลยใช่ไหมพี่นะครับพี่ดูเนื้อด้านหลังร่องรอยการหล่อธรรมชาติพี่นะเม็ดคราบเบ้าต่างๆนะครับเหมือนจะมีรอยจานแผ่วๆด้านในในส่วนลึกๆใช่ไหมเนี่ยเหมือนจะเป็นร่องรอยการจานมือด้านในอ่ะนั่นๆเห็นไหมนะรอยขีดๆด้านในมุมนะเห็นไหมเนี่ยเป็นอักขระยันนะนี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับผมว่าเหมือนจะมีร่องรอยการจานยันด้วยนะนะครับ <laughs> นะครับลองส่องดีๆดินะครับลองส่องดีนี่ตรงหัวไหล่มีไหม เนี่ยเห็นไหมตรงหัวไหล่นี่เหมือนจะเป็นรอยขีดๆเหมือนรอยจานดูดิ เอางี้เอา500 บาทนะครับง่ายๆเลยพี่นะครับเพิ่งได้มานะครับแล้วก็กักไม่ขีดอันนี้ก็สวยกับพี่นะครับนะอยู่ในกรอบนะครับนะเจ้าของนำใส่กรอบอย่างสวยเลยนะครับอย่างคลาสสิกอย่างอลังการนะครับสำหรับกลักไม่ขีดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเม็ดไข่คาบความเก่าและธรรมชาตินะครับพี่ดูหน้าดูตานะครับดูความแห้งความเก่าดูคราบทองที่จมลงไปในเนื้อพระนะครับอันนี้ขออนุญาตใช้คำว่าเนื้อพระที่มีความชัดเจนนะครับด้านหลังนี่ดูคราบไข่เห็นไหมนี่คราบไข่เขาเรียกว่าไข่ธรรมชาตินะครับพี่จ๋านี่เขาเรียกว่าคราบไข่ธรรมชาตินะครับสำหรับองค์นี้พี่นะในราคาแบบ แบ่งปัน เห็นไหมไข่ธรรมชาติพี่นะในราคาแบบแบ่งปัน เอาไปเลยพี่นะครับใครไวใครได้นะเอา300นะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วผมไปได้นี้เขาเรียกว่าซุ้มปรางนะครับนะซุ้มปรางนะครับเห็นไหมจะเป็นซุ้มปรางเขาจะมีปรางเดียวอันนี้เป็นซุ้มปรางของลพบุรีนะโอ้พี่ดูความเก่าเลยซุ้มปรางนะครับอันนี้ลพบุรีแน่นอนพี่นะครับนี่คราบฝุ่นนะครับซุ้มปรางนะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะไม่ค่อยได้เจอดิเนี่ยนี่ครับอันนี้พระใหญ่มันใส่ถาดไม่ได้พี่นะครับผมวางไว้ด้านนอกนะครับพี่จ๋าผมวางไว้ด้านนอกครับพี่พระใหญ่ใส่ถาดไม่ได้พี่ดูดินะครับใหญ่จริงนะครับซุ้มปรางของลพบุรีเป็นเนื้อดิน นะครับเป็นเนื้อดินของลพบุรีพี่ก่อนก็น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับเป็นพระคือเราได้มารอบเช้าเราเล่นให้หมดพี่นะไม่มีดึงออก ผมเอา300นะครับซุ้มปรางนะสวยพี่พระแบบนี้จริงๆมันไม่ค่อยได้พบเจอหรอกพี่ส่วนมากจะเก็บกันตั้งไว้บนหิ้งบ้างอะไรบ้างนะครับเอา300นะครับ300แล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับพระยอดธงอ๋อนี่ของอยุธยาแน่นอนนะครับใครอยากได้พระยอดธงอยุธยานะพี่นะเกี่ยวกับโอ้โหพี่นะครับทุกอย่างแคล้วคลาดทุกอย่างครับพี่นะครับนะพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับเผื่อท่านใดแบบอยากได้ไปใช้นะครับในราคาที่แบบไม่ได้รุนแรงมากมายนะครับในชุดรอบเช้านะเป็นพระยอดธงอยุธยานะครับโอ้โหดูง่ายสบายตาครับพี่พระแบบนี้มันไม่มีสเปซสปะทั่วๆไปครับนะครับอันนี้ผมขอในราคาแบบแบ่งปันนะในชุดรอบเช้านะ500 บาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ